ครับผมวันนี้เดี๋ยวมาแก้อาการนะครับ ก็เหมือนที่เคยลงไปรอบที่แล้ว YouTube นะครับ กระจกนะครับตัว GK นะครับ ขึ้นสุดนะครับ สุดแล้วก็จะเด้งลงนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ขึ้นไปสุดปุ๊บนะครับ กระจกเด้งลงเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้อาการนี้ครับ อาการนี้สาเหตุก็ จริง ๆ แล้วที่ผมเคยเจอมาก็จะมาจาก ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดการไปต่ออะไรอุปกรณ์เพิ่มแล้วฟิวส์ขาดแล้วก็ฟิวส์ memory ขาดนะครับ มันก็จะทำให้ ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับ อันนี้เช็คนะครับ ลูกค้าออกไม่มีอะไรขาดไม่มีฟิวส์นะครับ ก็ลองเช็คดูก็ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้อาการนะครับ อาการนี้โดยการ reset ตัวระบบ ของตัวนี้นะครับ memory มันอาจจะ error นะครับ ก็เดี๋ยวมา reset กันครับว่าหายไหมนะครับ อันนี้ก็ถ่ายไว้เบื้องต้นครับนานๆจะเจอทีนะครับ ปัญหานี้นะครับ อันนี้ก็ได้เจอแล้วก็จะถ่ายให้ดูเลยครับว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ มันเป็นแค่กระจกเดียวนะครับ กระจกบานอื่นก็ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา มันจะเป็นเฉพาะเนี่ยครับ ฝั่งคนขับเนี่ยครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ที่มีปัญหานะครับ เด้งลงแบบนี้นะครับ ก็สวิตช์เรืองแสงแบบนี้ก็รับเปลี่ยนนะครับ ตัวธรรมดาตัว V พัท RS นะครับ รับเปลี่ยนเป็นเรืองแสงญี่ปุ่นนะครับ รับทำหมดนะครับ ผม ตัดหมอกแบบนี้นะครับ เปิดที่ก้านผมก็รับทำหมดนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมใช้เวลาทำก่อนนะครับ ก็ไม่มีใครถือกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวจะ reset นะครับผม ก็ต้องเปิดตำราหน่อยครับ มีตำรานะครับ ต้องใช้ตำรา เพราะว่ามันต้องใช้ความเร็วในการทำประมาณสัก ไม่เกิน3ไม่เกิน5วิครับ ให้เสร็จ1ขั้นตอนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่กลับมา เดี๋ยวไปลองดูครับว่าหายไหม นะครับ ไม่หายก็ ต้องหายครับงานนี้ ปึ๊บ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ ผมก็ สีสวยจริงครับวันนี้นะครับ เทามุก ชมพูนะครับ ก็วันนี้ก็มาแก้อาการครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ เคลียร์ให้จบแล้วนะครับ ปัญหาที่จากคลิปต้นนะครับ ที่ถ่ายไว้นะครับ อันนั้นก็ไม่มีคนถ่ายนะครับ การทำนะครับ การ reset ตัวกระจกมองข้าง กระจกข้างขึ้นลงครับ ปกติ ขึ้นมันจะต้องสุดแล้วจะไม่เด้ง อันนี้ก็หายแล้วนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลานะครับ ใช้ประมาณสัก3วินะครับ ในการทำทุกขั้นตอนให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนก็จะมีอยู่ในตำราผมครับตำราก็จะมีประมาณนี้ครับ การเซตค่าต่างๆนะครับ ก็เสร็จไปด้วยดีครับผม น้องบอกโอ้โหเสียตังค์แล้วนะครับ ครับอาการนี้มันมีมาหลายสาเหตุครับ ก็อาจจะ ถอดปลั๊กตัวสวิตช์ กระจกตัวนี้ออกไว้นานหรือว่า มีการช็อตต่างๆครับในจุดต่างๆนะครับหรือว่าตัวฟิวส์ memory ของมันขาดนะครับ มันก็จะมีหลายสาเหตุนะครับที่มันจะทำให้เป็นอาการนี้ได้นะครับอันนี้ก็ ทำเรียบร้อยครับใช้งานปกตินะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับก็ยังไงก็ลองสอบถามทักเข้ามานะครับก็จะมี สวิตช์ตัวนี้เป็นเรืองแสงนะครับ ก็รับทำนะครับกระจกก็เป็นพับไฟฟ้าพับอัตโนมัติรับทำนะครับ multifunction รับทำนะครับ ตัวเปิดก้านตัดหมอก รับทำหมดนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็ชมความหล่อครับ GK ครับ สีเขา โหดมากครับผม สวยครับสวยครับวันนี้ นะครับก็จะเป็นเคลือบมุกประมาณนี้ครับก็จบเรียบร้อยครับวันนี้ก็ขอบคุณกับตัว GK ครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับร้าน เล็กในซอยตันนะครับโอเคครับ